Nice Slash.
อ้าวสำหรับ Balance Patch วันนี้ทุกคนเผื่อใครลืมไม่รู้ดูแต่ว่ามันนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวจะ additional add on ให้นิดนึงแล้วกัน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เก็กโคกะไหนๆก็จะมาแล้วก็ เดี๋ยวรอดูชุด Battle Pass หน้าโคตรเท่อ่ะสำหรับเก็กโคกะนะครับ อันดับแรกเลยตัวของมันน่ะ ได้รับค่า Attack พื้นฐานต่อเลเวลเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็ ท่าแรกที่ได้ buff ครับ ก็คือท่า Smoke Screen Smoke Screen นะครับ เมื่อใช้แล้วเราจะได้ชาร์จโจมตีใช่ไหมโดยปกติชาร์จโจมตีนะครับ มันจะโจมตีแบบ มันจะมี buff เพิ่มก็ทำให้มันโจมตีเป็น damage 125%ทีเนี้ยมันก็ทำการ buff ทำให้Smoke Screen แล้วทำให้การโจมตีชาร์จโจมตีแรงขึ้นเป็น 140% damage ก็แรงขึ้นประมาณ 10%แหละไว้ง่าย เนาะทีนี้อีกส่วนหนึ่งครับก็คือ Unite ของเกโคกะ มัน มีส่วนที่ได้ buff แล้วก็โดน nerf ในส่วนที่โดน nerf ก็คือ nerf ในส่วนของ damage damage มันเบาลงนะครับ damage เบาลง 20%ก็ถือว่า แอบน่าเสียดาย แต่ในส่วนที่มันได้ buff ก็คือมันทำให้การเก็บ Unite เก็บง่ายขึ้นเยอะครับ 24 25โอเค โหทิวทลิตกองเดียวมันขึ้นมา 50%แบบจาก 25 ทิวทลิตกองหนึ่งขึ้นมาประมาณ 25%อาจจะมีแบบขึ้นตามเวลาด้วยแหละ แต่มันก็แบบ ก็เยอะนะ ก็เยอะนะ โอเค ในส่วนของกราเซีย กาเซียได้รับ buff ท่า 2 แล้วก็ Unite นะครับ ท่า 2 ก็คือท่า Freeze Die กับIce Shard Freeze Die นะครับ เวลาใช้โดนคู่ต่อสู้อ่ะคู่ต่อสู้จะวิ่งช้าลงใช่ไหม ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ตอนแรกอ่ะมันจะช้าลง 20%มัน buff มาใหม่ก็คือช้าลงจาก 20 ขึ้นเป็น 30%นั่นเอง โอเคเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือท่า Ice Shard Ice Shard นะครับ เวลากดใช้งานเราจะได้ชาร์จโจมตีแบบต่อเนื่องแบบนี้ ซึ่ง Ice Shard นะครับ เมื่อโจมตีโดนคู่ต่อสู้จะติด slow แล้วมันจะมีระยะเวลา slow อ่ะของเก่านะครับศัตรูจะเคลื่อนที่ช้าลง 0.5 วิ หลังจากที่โดนยิงไปแล้วใช่ไหมมันปรับใหม่ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงเพิ่มเป็น1วินั่นเองครับก็ นานขึ้นนะว่าง่ายแล้วก็ Unite ครับคล้ายๆกันถ้าศัตรูอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะติด slow ปกติ1วิก็จะเป็น2วิถ้าเดินออกไปข้างนอกอ่ะก็ต้องรอ2วิถึงจะสามารถเดินต่อได้ก็เป็น3ตัว ที่ได้รับการปรับ balance มาซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าก็ ลิซาดอนยังคงครองโลกเหมือนเดิม <laughs> ตามนั้นครับ อ่ะและอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ patch นี้นะที่ได้รับการ buff มานั่นก็คืออินเทเลียนนั่นเองครับ buff มาในส่วนของท่า Liquidation หรือก็คือท่ายิงรัวนะใครที่ชอบสายนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมไปลองกันได้นะครับ สวยงามท่านอาจารย์ โอ้โหพอ Unite รีไวแล้วแมมกล้าใช้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจบเกมนี้ไปรับนะ เอาว่ะ ละลายจังหวะนี้ละลาย เอาอย่างเรื่อง เอาอย่างเรื่อง <laughs> ต้องถามสายถูกต้องเลยถูกต้องอย่างที่คุณอาร์มบอกครับคุณวรเมธต้องบอกสายด้วยนะว่าสายไหนประมาณไหนแบบสไตล์เราประมาณไหน มันน่าจะดีว่ะนึกออกปะแบบโยงออกมาเลยอย่างเงี้ย สุดยอดท่านอาจารย์ แรงโคตร จุดที่ยาวที่สุดวัดเทียบกันแล้วอ่ะ ญี่ปุ่นกับไทยอะไรไกลกว่ากัน อันนี้ผมอยากรู้ครับ ผมอยู่ใกล้ดิสนีย์แลนด์เออรี สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ